สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาศึกษาและแบ่งปันพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยอีกสักครั้งนะครับ วันนี้ผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยที่ผมเช่าเก็บไว้นะครับ มีด้วยกันหกองค์ด้วยกันนะครับ วันนี้พิเศษด้วยนะครับ วันนี้ผมได้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยคือ พิมพ์พิมพ์พศสองห้าสามแปดนะครับ ซึ่งจะเป็น พระที่สร้างก่อนไอ้วัดทุ่งน้อยยุคต้นมาประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็คือ พิมพ์ขี้ตา แขนสี่ชายนะครับ แล้วก็พระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยยุคต้นนะครับพศสองห้าสามเก้าเนี่ยประมาณหกองค์ด้วยกันนะครับ ที่หมายเพื่อนๆเนี่ยศึกษาและแบ่งปันวันนี้นะครับ ในการเช่าพระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยผมว่าเป็นพระที่ยุคหลังพศสองพันห้าร้อยนะครับ ที่น่าสะสมและน่าบูชามากๆนะครับ เพราะว่า มีหลายท่านนะครับที่เคยมาเล่าให้ผมฟังว่าพระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ย มีหลายท่านที่นำไปใช้ติดตัวแล้วรู้สึกว่าดีนะครับ แล้วก็เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ ในพระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยนะครับ ซึ่งเป็นพระเนี่ย ในตลาดเนี่ยผมว่ายังพอหาได้นะครับ และก็ราคาเนี่ยยังไม่สูงยังสามารถจับต้องได้ทุกๆคนนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเรามาชมพระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยกันเลยนะครับ พระองค์แรกนะครับ เป็นพระที่ผมเคยลงคลิปสั้นให้เพื่อนๆศึกษาแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาอัดอีกครั้งนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดูให้ละเอียดยิ่งขึ้น เพราะว่าในการอัดคลิปสั้นเนี่ย จะค่อยเวลาแค่หนึ่งนาที เพราะฉะนั้นการอัดคลิปสั้นเนี่ยก็คือแค่ได้ดูแค่รวบๆแค่นั้นเองครับ แต่ก็ยังเป็นพระที่พิจารณาง่ายสำหรับพระองค์นี้นะครับ พระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยเราเริ่มแรกเนี่ยเราต้องจำลักษณะ เข้าหน้าองค์พระให้แม่นนะครับ ลักษณะเข้าหน้าองค์พระเนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ หน้าองค์พระนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆดูลักษณะหุ่นเทียนก่อนนะครับ ดูลักษณะหุ่นเทียนก่อนว่าถูกต้องไหมนะครับ ดูลักษณะหุ่นเทียนก่อน พระเนี่ยสร้างมาเนี่ยเขาจะตั้งใจสร้างนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยจะต้องมีความเรียบร้อยพอสมควรนะครับ พวกเส้นสายพวกนี้ก็จะมีความระเบียบเรียบร้อยมากๆนะครับสำหรับพระตัวจริงนะครับ เมื่อเพื่อนพิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้เรามาดูลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระกันนะครับ ตาส่วนใหญ่ของพระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยจะเป็นตาโปนนะครับ เป็นตาโปนแล้วก็จมูกนี่ก็จะเป็นจมูกใหญ่นะครับ ปากเห็นนะครับ ปากยิ้มแล้วก็คางในส่วนใหญ่ก็จะผ่านการแต่งด้วยไม้เสนียดนะครับ คมๆเลยนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นนะครับ เส้นสุดท้ายเนี่ยจะลักษณะไม่ค่อยติดนะ แต่องค์นี้ติดชัดเจนนะครับ ริ้วจีวรใหญ่ก็จะมีขีดบริเวณเส้นที่สองเนี่ยจะมีขีดอยู่ขีดหนึ่งตรงนี้ครับ ซึ่งบางองค์เนี่ยอาจจะไม่มีเนื่องจากการถอดหุ่นเทียนนะ บางทีตรงนี้ก็หายไปก็มีนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้หกเส้นนะครับ แล้วก็จะมีจุดอยู่ประมาณเส้นที่สามนะครับกึ่งกลางเส้นที่สามมีจุด ลักษณะการแต่งไม้เสนียดที่ใต้ฐานเนี่ยครับ แต่งมาได้แบบคมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีลักษณะเนื้อเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินบริเวณอ่า บริเวณเข่านะครับ บริเวณเข่าหรือว่าบริเวณหน้าแข้งเนี่ยของด้านซ้ายองค์พระหรือขวามือเราเนี่ยครับมีตุ่มอยู่ตุ่มหนึ่ง ลักษณะเป็นเขายุบนะครับ เป็นที่มาของชื่อรุ่นก็คือพิมพ์ ขี้ตานะครับ มีขี้ตาทั้งสองข้างนะพิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มแล้วก็เขายุบครับ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ ลักษณะรอยประกบหุ่นเทียนเราก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนบริเวณนี้ครับ แล้วก็ลักษณะการแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับการแต่งองค์พระนะครับ เขาจะใช้ไม้เสนียดแต่งเหมือนกันนะครับ ลักษณะเป็นคมๆเลยเห็นไหมครับ มาดูที่ด้านหลังกันเห็นไหมครับ ริ้วจีวรสามเส้นของพระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยจะแตกต่างกับ พระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกและฟ้าคำรณนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นปืนแตกและฟ้าคำรณจะเรียงกันถูกไหมครับ แต่วัดทุ่งน้อยเห็นไหมครับ เส้นที่สองกับเส้นที่สามเนี่ยปลายปลายเส้นเนี่ยจะรวบติดกันเนี่ยครับลักษณะพิเศษของการแกะพิมพ์ของวัดทุ่งน้อย ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะของวัดนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งไม้เสนียดนี่ก็ใกล้เคียงกัน คือใต้ฐานก็จะแต่งแบบคมๆเลยเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับรอยประกอบบนเทียนอีกข้างเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมครับ แล้วก็การแต่ง ด้วยไม้เสนียดข้างๆถือว่าดูง่ายมากๆนะครับ มาดูที่ฐานกันที่ฐานพระองค์นี้ผ่านการแต่ง ตะไบมาบ้างครับ แต่ว่าแต่งมาละเอียดนะคือสงสัยตอนที่เขาหล่อเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตุ่มขึ้นมา เพื่อให้เรียบก็เลยต้องแต่งตะไบออกมานิดหน่อยนะครับ แต่พระองค์นี้เห็นไหมเนื่องจากเป็นเป็นพระที่หล่อแบบทีละองค์เห็นไหมครับจะเป็นเบ้ากระดกเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ครับเนี่ยครับถือว่าเป็นเป็นพระที่ได้ธรรมชาติพิจารณาง่ายมากสำหรับพระรูปหล่อ พิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบของวัดทุ่งน้อยนะครับ เมื่อพิจารณาหมดแล้วนะครับ ว่าพระองค์นี้แท้แน่นอนทีนี้เรามาดูลักษณะโลหะกันนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะโลหะพระองค์นี้เนี่ยเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระที่พิจารณาง่ายมากเห็นไหม วันนะโลหะเนี่ยจะออกเขียวนิดๆนะครับจะออกเขียวนิดๆเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายจริงๆนะครับ เห็นไหม ที่สำคัญนะครับ ตรงตามซอกเห็นไหมครับ ก็จะมีคราบขี้ตะกันติดเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีคราบขี้เถ้าเกาะอยู่ทุกองค์นะครับ เพราะว่าเป็นพระหล่อด้วยดินเบ้านะครับ เพราะฉะนั้นในคราบขี้เถ้าต้องมีทุกองค์ ถ้าไม่มีเนี่ยให้ระวังนิดนะครับ จะกลายเป็นพระฉีดขึ้นมานะครับ อันตรายครับ ต้องมีคราบขี้เถ้าแบบนี้ทุกองค์ แล้วก็ต้องเกาะเป็นธรรมชาติแข็งอย่างนี้ครับ และผิวโลหะของพระรูปหล่อหลวงวัดทุ่งน้อยส่วนใหญ่ก็จะมีผิวที่ ไม่ไม่เป็นสีเดียวกันตลอดทั้งองค์นะ มีวรรณะที่อ่อนแก่นะครับ แล้วก็เนื่องจากเป็นโลหะเก่าสมัยหลวงพ่อพิษวัดกามังนะครับ แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนเก่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโลหะเนี่ยจะมีความหม่นเก่านะครับ ซึ่งทำให้พระเนี่ยดูง่ายมากนะ รอยที่โดนสัมผัสเนี่ยก็จะสีสีของโลหะเนี่ยก็จะแบบซีดใช่ไหมส่วนที่ไม่โดนสัมผัสเนี่ยก็ยังเป็นสภาพเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังก็เหมือนกันเห็นไหมครับ มีคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มเลยครับ ใต้ฐานเห็นไหมครับใต้ฐานก็ดูง่ายมากนะครับถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายจริง พระองค์นี้เนี่ย ถือว่าเป็นพระที่พิจารณาง่ายนะครับถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับองค์ที่สองกันนะครับองค์ที่สองก็ถือว่าเป็นพระเนี่ยที่พิจารณาง่ายครับถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะก็เป็นพระที่พิจารณาง่ายเริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องขึ้นกล้องก่อนนะครับมาดูลักษณะหุ่นเทียนก่อน หุ่นเทียนพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยยุคต้นเนี่ยถือว่าแต่งหุ่นเทียนมาได้ค่อนข้างจะระเบียบเรียบร้อยมากๆแล้วก็สวยงามมากนะครับ วันนะโลหะของท่านเนี่ยจะออกเขียวนิดๆครับแต่องค์นี้แปลกครับออกเขียวปีเลยนะครับถือว่าเป็นโลหะที่มีความซึ้งเก่าจัดและดูง่ายจริงๆนะครับ เมื่อเพื่อนพิจารณาแล้วเนี่ยว่าเป็นพระแท้ใช่ไหมครับ องค์นี้ฐานพระเนี่ยแทบไม่ผ่านการแต่งตะไบเลยนะครับซึ่งเป็นพระที่ดูง่ายมากๆนะครับ เออเรามาเริ่มพิจารณาที่หุ่นเทียนหรือพิมพ์พระกันนะครับเห็นไหมครับตานี่จะโปนทั้งสองข้างแล้วก็จะเป็นขี้ตาใต้ตาสองข้างเห็นไหมครับจมูกนี่จะเป็นลักษณะใหญ่นะครับปากยิ้มแล้วก็คางมีมีลักษณะการแต่งด้วยไม้เสน่ห์เห็นไหมครับ หรือจะบนด้านนี้สี่เส้นนะเส้นที่สี่ติดบางมากนะครับ ด้านนี้หกเส้นบริเวณเส้นที่สามจะมีจุดอยู่เห็นไหมครับ และลักษณะเนี่ยริ้วจีวรเนี่ยเส้นใหญ่เนี่ยครับก็จะมีขีดอยู่บริเวณตรงกลางเนี่ยครับ เห็นไหมครับและก็ลักษณะการแต่งไม้เสน่ห์ที่ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้คมเลยและก็จะมีเนื้อเกินบริเวณ เนี่ยครับบริเวณหน้าแข้งด้านด้านซ้ายมือองค์พระหรือขวามือเรานะครับเห็นไหมครับเมื่อเราพลิกดูเนี่ยเราจะเห็นเขาเป็นลักษณะเขายุบนะครับเป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับคือพิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบนะครับ ลักษณะรอยประกบหุ่นเทียนพระองค์นี้ถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดจริงครับ บริเวณนี้คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ริ้วจีวรเห็นไหมสองสามเส้นนี้เห็นไหมเส้นที่สองที่สามจะติดรวบติดกันเห็นไหมซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยเลยนะครับเห็นไหมครับรอยแต่งไม้เสนียดนะครับเขาแต่งมาเรียบร้อยมากๆเลยเห็นไหม ริ้วจีวรนี่สวยงามพริ้วเป็นธรรมชาติจริงนะครับถือว่าเป็นพระ ถือเป็นพระต้นแบบเลยนะครับถือว่าดูง่ายมากเห็นไหมลักษณะขอบข้างเห็นไหม การแต่งด้วยไม้เสนียดเห็นไหม แต่งมาได้คมๆเลยมาดูที่ฐานกัน ที่ฐานพระองค์นี้ถือว่าพิเศษมากนะแทบไม่มีรอยตะไบเลย แล้วก็ยังเป็นพระที่พิจารณาง่ายจริงนะ เห็นไหมครับ พิจารณาง่ายมากเลยครับเมื่อเพื่อนพิจารณาแล้วพระองค์นี้เป็นพระแท้ใช่ไหมเรามาดูลักษณะโลหะโดยใช้กล้องส่องกันนะครับ เห็นไหมครับโลหะพระองค์นี้ถือว่าเขียวปี๊ดเลยนะครับเขียวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตามซอกส่วนลึกเห็นไหมครับก็ยังเป็นธรรมชาติมากนะครับมีคราบขี้ตะกันติดเต็มองค์ มีคราบขี้เบ้าเห็นไหมเกาะตามซอกส่วนลึก พระองค์นี้ผ่านมาผ่านการใช้มานะครับโลหะมีความซึ้งเก่าจัดจริงๆนะครับ บริเวณที่โดนสัมผัสนี่ก็จะลักษณะสีก็จะสว่างบริเวณที่ไม่โดนสัมผัสสีก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะครับเห็นไหมครับรอยแต่ง ด้านข้างถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงเห็นไหมครับ ด้านหลังก็ถือว่าโอ้โหเดิมๆมากถือว่าเป็นพระพิจารณาง่ายเนื้อเก่าจัดมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ยังเห็นคราบขี้เบ้าเห็นไหมตามซอกส่วนลึกเห็นไหม ถือว่าเป็นพระที่พิจารณาง่ายองค์นะครับมาดูที่ฐานกัน ที่ฐานพระองค์นี้เห็นไหมครับ ผ่านไม่ไม่ผ่านการแต่งด้วยตะไบเลยนะครับถือว่าเดิมๆมากๆเลยเห็นไหม ก็ยังมีรอย รอยตำหนิจากหุ่นเทียนเห็นไหมครับก็ยังเห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มนะครับถือเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ พระองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันเนี่ยผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ สามของวันนี้นะครับเห็นไหมครับเริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องขึ้นกล้องก่อนนะครับมาดูลักษณะหุ่นเทียนก่อนเห็นไหมครับ พระองค์นี้ถือว่าผ่านการใช้มาน้อยนะครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นพระที่ โลหะเนี่ยเก่านะครับมีความซึ้งเก่าจัดทั้งทั้งองค์เลยครับบริเวณที่โดนสัมผัสเห็นไหมจะมีความสว่างแล้วก็บริเวณที่ไม่โดนสัมผัสนี่ก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับเห็นไหมครับลักษณะการแต่งขอบข้างเห็นไหมถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงๆนะ เห็นไหมครับริ้วจีวรเห็นไหมเส้นที่สองเส้นที่สามติดกันเห็นไหมครับเห็นไหมครับชัดเจนเลยเห็นไหมครับแล้วก็ลักษณะการแต่งไม้เสนียดใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยเห็นไหมครับเขาจะแต่งรอบเลยเห็นไหมครับ ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเกือบทุกรุ่นนะครับ ลักษณะการแต่งฐานบริเวณนี้จะแต่งคมมากๆนะครับ เห็นไหมครับลักษณะตาทีนี้เมื่อเรามาดูได้ฐานครับใต้ฐานตรงนี้มีการแต่งตะไบนะครับ แต่ก็แต่งมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าที่ฐานบริเวณนี้ถือว่ายังดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราพิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้เรามาดูลักษณะพิมพ์กันเห็นไหมครับลักษณะตาโปทั้งสองข้างแล้วก็มีขี้ตาเห็นไหมครับจมูกใหญ่เห็นไหมครับปากยิ้มแล้วก็คางแหลมข้างนี่มีลักษณะของการแต่งด้วยไม้เสนียดนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นด้านนี้หกเส้นนะครับมีจุดอยู่บริเวณเส้นที่สาม แล้วริ้วจีวรเส้นใหญ่เนี่ยก็จะมีขีดอยู่ขีดนึง ตรงนี้ติดบางนะครับ แล้วก็ลักษณะตรงนี้เป็นเนื้อเกินออกมาเห็นไหมครับแล้วก็เขายุบก็คือเป็นที่มาของชื่อรุ่นคือพิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบนะครับอืม เห็นไหมครับลักษณะการแต่งไม้เสนียดถือว่าคมมากๆริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าเดิมๆ นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับการแต่งไม้เสนียดที่ฐานถือว่าดูง่ายมากๆเลยที่จีวรเห็นไหมครับสามเส้นเส้นที่สองเส้นที่สามติดกันเห็นไหมครับ อีกข้างหนึ่งถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดจริงๆนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเหนียวเนื้อโลหะนี่เขียวเขียวเหมือนกันนะครับเขียวนิดๆนะครับ แล้วก็ลักษณะใต้ฐานถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับทีนี้ผมจะมาขยายด้วยกล้องให้เพื่อนดูโลหะนะครับ พระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยส่วนใหญ่ถ้าตัวจริงนะโลหะมีความซึ้งเก่าจัดทุกองค์นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นโลหะเก่าด้วยนะครับและส่วนหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใช้เลยครับส่วนใหญ่โลหะเนี่ยผ่านการใช้ก็จะจัดอยู่แล้วเห็นไหมครับ พระองค์นี้เห็นไหมถือว่าได้มาสภาพสวยเดิมครับ มีขี้มีคราบขี้ตะกันติดเต็มองค์มีคราบขี้เบ้าเกาะตามซอกส่วนลึกเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะพระองค์นี้ดูง่ายมากๆเห็นไหมครับ ลักษณะการแต่ง ขอบข้างถือว่าแต่งได้ละเอียดและก็ลักษณะการแต่งด้วยไม้เสนียดเนี่ย เห็นไหมเขาแต่งรอบองค์เลยเห็นไหมที่จีวรด้านเส้นที่สองเส้นที่สามครับติดกันเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายองค์นะครับมาดูที่ฐานกัน ที่ฐานพระองค์นี้ผ่านการแต่งมานิดนึงติดไปนิดนึงแต่ก็ บริเวณรอยตำหนิจากหุ่นเทียนเนี่ยครับก็จะเห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มนะครับถือว่าเป็นพระอีกองค์นะครับเห็นไหมเป็นเม็ดๆถือว่าดูง่ายมาก โลหะเนี่ยถือว่าจัดมากๆนะครับถ้าขึ้นกล้องดูนี่มีความมันตามากๆเลยนะครับเห็นไหม สวยงามครับพระองค์นี้ ถือว่าเป็นพระที่อีกองค์นะครับที่พิจารณาง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันพระองค์นี้ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ มาดูอีกองค์นะครับ พระองค์นี้ถือว่าก็ได้มาสภาพสวยเดิมนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์เนี่ยถือว่าถอดมาได้ค่อนข้างจะเรียบร้อยมากๆนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ โลหะออกเขียวเหมือนกันนะครับ ออกเขียวนิดๆนะครับ องค์นี้เขียวไม่มากครับ ไม่เหมือนองค์ที่สองเนี่ย ถ้าเราเทียบกันนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนี่เขียวปี๊ดเลยเห็นไหมครับ องค์นี้ก็เขียวเหมือนกันแต่เขียวน้อยหน่อยครับ แต่ก็เป็นพระที่พิจารณาง่ายเห็นไหมครับ ที่ฐานพระเนี่ยถือว่าดูง่ายมากเลย มีการแต่งตะไบมันนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะพิมพ์เห็นไหมครับ เรามาดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตานี่จะเป็นตาโปนทั้งสองข้าง แล้วก็มีขี้ตาทั้งสองข้างเยอะ จมูกใหญ่นะครับ ปากยิ้มแล้วก็คางเนี่ย คางพระองค์นี้ก็ผ่านการแต่งนะครับ แต่ตรงนี้มีเนื้อเกินเม็ดเบ้อเร่อเลย ก็ไม่ได้แต่งออกนะครับ ก็ยังอยู่เดิมๆนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นเนี่ย เส้นที่สี่แทบไม่ติดเลยนะ ด้านนี้หกเส้นนะครับ เส้นที่สามนะ ประมาณที่สามจะมีจุดอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็มีตุ่มเนื้อเห็นไหม ตุ่มเนื้อที่บริเวณหน้าแข้งนะครับ แล้วก็ลักษณะเขายุบ ก็คือพิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบนะครับ ลักษณะการแต่งไม้เสนียดเนี่ย เขาแต่งมาได้กลมๆเลยเห็นไหมครับ แต่งมาได้เรียบร้อยมากๆเลยนะครับ เห็นไหม การแต่งขอบข้างเนี่ยละเอียดจริงๆสำหรับพระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อย แต่งมาได้ละเอียดจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นพระที่เขาตั้งใจสร้างจริงๆครับ ริ้วจีวรสามเส้น เส้นที่สองเส้นที่สามไตไตติดกันเห็นไหมครับ แล้วก็ลักษณะการแต่งไม้เสนียดที่ได้ฐานถือว่าแต่งมาได้คมๆเลย ลักษณะผิวโลหะส่วนใหญ่ของพระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยนะครับ เป็นพระที่แบบเข้าไปใช้เลยส่วนใหญ่ก็จะโดนสัมผัส บริเวณโดนที่สัมผัสนี่ก็สีก็จะสว่าง บริเวณที่ไม่โดนสัมผัสสีก็สีผิวพระก็จะเป็นเบลอๆลักษณะผิวก็เลยมีวันที่อ่อนแก่นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งไม้เสนียดเนี่ยข้างๆเนี่ยแต่งมาได้คมๆเลย เห็นไหมครับ ที่ใต้ฐานเนี่ยถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายมาก ถึงผ่านการแต่งตะไบมาบ้าง แต่ก็เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ทีนี้ผมจะมาขึ้นกล้องไว้เพื่อนดูนะครับ ขึ้นกล้องนะครับ กล้องนี้เนี่ยวันหน้าออกเขียวนะครับ แล้วก็ ท่านเพื่อนดูดีนะครับ เห็นผิวพระยังเดิมๆไหมมีคราบขี้ตะกันติดเต็มองค์ มีคราบขี้เบ้าเกาะตามซอกส่วนลึกเห็นไหม แถมมีเนื้อเกินมาสองเม็ดยิ่งทำให้พระองค์นี้พิจารณาง่ายนะครับ พิจารณาง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ดูง่ายจริงนะครับ เห็นไหมการแต่งขอบข้างแต่งมาได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังสามเส้น เส้นที่สองเส้นสามปลายยอดติดกันนะเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆนะการแต่งไม้เส้นใต้ฐานเนี่ย ถือว่าแต่งมาได้คมๆเลย แต่ว่า มีคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็มเหมือนกันนะ ยิ่งทำให้ภาพพิจารณาง่ายนะ องค์นี้ถือว่าดูง่ายมากเลยนะครับ ใต้ฐานเห็นไหมเดิมๆเลยเห็นไหมครับ และรอยตำหนิจากหุ่นเวียนก็สามารถเห็นคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็ม มีลักษณะการแต่งเห็นไหมตะไบนิดหน่อยครับ ไม่มาก โลหะนี่เขียวปื๊ดเลย แล้วก็ลักษณะโลหะก็มีความจัดพอสมควรนะครับ ถือว่าจัดนะครับ พระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยทุกองค์ในส่วนใหญ่โลหะจะจัด ถือว่าเป็นพระดูง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบพระองค์นี้ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ มาดูอีกองค์นะครับ อีกองค์เนี่ยถือว่าเป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยเลยนะครับ เป็นพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องขึ้นกล้องก่อน มาดูลักษณะหุ่นเทียนก่อน พระองค์นี้ผมเริ่มแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นหลวงพ่อฟุ้งนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาในราคา อ่าหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะครับ แล้วก็ลักษณะพิมพ์เนี่ยถือว่า อ่าใกล้เคียงวัดทุ่งน้อยมากนะครับ ใกล้เคียงมาก ในส่วนตัวในความคิดผมผมว่าเป็นหลวงพ่อฟุ้งนะองค์นี้ แต่ว่าก็จะอธิบายเพื่อนฟังครับ เพราะว่าลักษณะพิมพ์เหมือนวัดทุ่งน้อยทุกอย่าง ยกเว้นหน้าเนี่ยหน้าของท่านเนี่ยจะดูใหญ่กว่าปกติแค่นั้นเอง นะครับ อืม เห็นไหมเริ่มจากลูกตาเห็นไหมลูกตาโปนจมูกใหญ่ โปนสองข้างแล้วก็มีขี้ตาบริเวณใต้ตา ปากยิ้มไม่คางก็ มีลักษณะการแต่งด้วยไม้เสนียดเหมือนกันนะครับ ริจวรรณนี่สี่เส้น เส้นที่สี่นี่แทบติดบางมากครับ แล้วก็ลักษณะบริเวณนี้ของวัดทุ่งน้อยมันจะมีขีด ของหลวงพ่อฟุ้งก็มีขีดครับ แต่องค์นี้ไม่ติดไม่ติดนะครับ ริจวรรณนี่หกเส้น เส้นที่สามจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตุ่มบริเวณหน้าแข้งนะครับ แล้วก็พลิกดูไว้ไหม อ่าบริเวณหัวเข่าเนี่ยก็จะมีรอยยุบเห็นไหมเขาเป็นที่มาก็คือพิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบเห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งไม้เสนียดข้างๆนะครับ ถือว่าแต่งมาได้ละเอียดมากเลย ใต้ฐานก็แต่งมาได้ละเอียดจริงๆนะครับ เนี่ยครับการแต่งด้วยไม้เสนียดของเขาเห็นไหม ถือว่าดูง่ายมากๆเห็นไหมพลิกจีวรเนี่ยสามเส้น เส้นที่สองเส้นที่สามติดกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ วรรณะผิวของท่านเนี่ยจะไม่ราบเรียบเสมอกันมีวรรณะอ่อนแก่บริเวณที่โดนสัมผัสก็จะสว่างบริเวณที่ไม่โดนสัมผัสก็ ผิวพระก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ มาดูที่ฐานพระนะครับ ที่ฐานพระองค์นี้ จะแตกต่างจากหลวงพ่อเงินที่ ที่ผมให้พิจารณาสี่องค์ก่อนหน้านี้ครับ จะเป็นเหมือนการแต่งแบบเก่าเลย ผมเข้าใจว่าพระองค์นี้หลวงพ่อฟุ้งนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาในราคาวัดทุ่งน้อยครับ แต่ก็เป็นพระพิจารณาง่าย โลหะมีความเก่าจัดมากๆนะครับพระองค์นี้ เขียวปี๊ดเลยครับองค์นี้ ทีนี้ผมจะมาขึ้นกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ โลหะจะแตกต่างจาก สี่องค์แรกที่ผมแนะนำเพื่อนๆไป โลหะองค์นี้ถือว่าเก่าจัดมากๆนะครับ แล้วก็ลักษณะการแต่งพิมพ์พระเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณที่โดนสัมผัสก็สว่าง แต่บริเวณที่ไม่โดนสัมผัสก็จะมีลักษณะผิวเดิมๆ ถ้าเพื่อนดูดีก็จะมีคราบขี้เบ้าอยู่นะ ติดเต็มตามซอกส่วนลึกเห็นไหม ถือว่าดูง่ายจริงๆนะพระองค์นี้ ในส่วนตัวผมคิดว่าพระองค์นี้เป็นหลวงพ่อฟุ้งนะครับ ในส่วนตัวผมนะ แต่ผมซื้อมาในราคาหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะครับ เห็นไหมครับ โลหะเนี่ยเห็นไหมดูง่ายมากๆ เห็นไหมครับ ผมสงสัยที่ฐานเนี่ย ที่ฐานเนี่ยมันไม่เหมือนกับหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยที่ผ่านมา ฐานเหมือนกับแต่งแบบโบราณนะครับ แต่งแบบโบราณ เห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งของตะไบนี่จะต่างกัน จะเป็นตะไบหยาบแต่งแบบโบราณนะครับ พระองค์นี้เนี่ยผมจะตีราคาสูงไปนิดนะครับ เพราะว่าในใจผมเนี่ยพระองค์นี้ผมชอบนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งผมยังตีเป็นหลวงพ่อฟุ้งนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาในราคาวัดทุ่งน้อยนะ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบพระองค์นี้และอยากแบ่งปันพระองค์นี้ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ แต่ราคาจะสูงกว่าหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนิดนึงครับ องค์สุดท้ายของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยยุคต้นนะครับ องค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมมากๆนะครับ แต่ถึงจะเป็นพระที่ผ่านการใช้มาแต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าล่ำจริงๆองค์นี้ล่ำมากๆ แล้วก็ลักษณะการถอดพิมพ์เนี่ยถือว่าถอดได้คมชัด และก็ระเบียบเรียบร้อยสวยงามจริงๆสำหรับพระองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่พิจารณาง่ายองค์ แล้วก็เป็นเนื้อออกเขียวนิดๆนะครับ ใต้ฐานเนี่ยแทบไม่ผ่านการแต่งด้วยตะไบเลย ถือว่าเป็นพระเนี่ยผมว่าองค์นี้ถือว่าสวยมากในสายตาผมนะ ฟอร์มแบบนี้ถือว่าหายากมากในพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะเห็นไหมตาเนี่ยครับเหมือนกับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาบางคลานเลยตรงนี้ครับ ลักษณะเหมือนพิมพ์ขี้ตาบางคลานทุกอย่างนะครับ แต่ตรงนี้เป็นวัดทุ่งน้อยนะครับ เห็นไหมตาจะมีขี้ตาทั้งสองข้างเห็นไหมจมูกใหญ่เห็นไหมปากยิ้มแล้วก็คางแหลมข้างนี้มีลักษณะการแต่งเห็นไหมด้วยไม้เสนียดเห็นไหม ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้น เส้นที่สี่ติดจางนะครับ ด้านนี้หกเส้นนะครับ เส้นที่สามจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะ แล้วก็จะมีตุ่มอยู่บริเวณหน้าแข้งนะครับ แล้วก็มี ลักษณะเป็นเขายุบก็คือพิมพ์ขี้ตาใช่ไหมแข้งตุ่มเขายุบ พระองค์นี้ถอดได้ล่ำมาก แล้วก็พระเนี่ยถือว่าสวยมากในสายตาผมนะครับ พระองค์นี้สวยมาก ลักษณะการแต่งขอบข้างถือว่าละเอียดจริงๆ แล้วก็ลักษณะการแต่งบริเวณที่หน้าขาเนี่ยด้วยไม้เสนียดเนี่ยเขาแต่แต่งรอบเลยเห็นไหม ถือว่าดูง่ายจริงแต่งคมๆเลย แล้วก็ ริ้วจีวรด้านหลังเห็นไหมสามเส้นนี้เห็นไหมครับ มีสองเส้นเนี่ยติดกันเห็นไหมเส้นที่สองที่สามจะติดกัน เห็นไหมเป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับ ผ่านการใช้มาผมว่าพอสมควรนะโลหะมีความซึ้งเก่าจัด มากๆ แล้วก็โลหะติดข้างเหนียวนิดข้างออกเขียวนิดๆนะครับองค์นี้ออกเขียวไม่จัดเขียวนิดๆเห็นไหมครับถ้าเทียบองค์ที่สองที่ว่าผมว่าเขียวจัดแล้วนะครับ อ่าเห็นไหม ก็จะจางกว่านิดนึงครับ แต่ขอบล่างนี้จะดูล่ำกว่าด้วย เห็นไหมครับแต่ว่าโลหะก็มีความซึ้งจัดเหมือนกัน เห็นไหมครับเพื่อถ้าเพื่อนพิจารณาแล้วว่าเนี่ยมาดูที่ฐานเนี่ยที่ฐานนี่เห็นไหมครับ ผ่านการแต่งตะไบมาน้อยมากถ้าเพื่อนพิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้เรามาดูลักษณะโลหะกันนะครับโลหะกัน โอเคนะครับ พระองค์นี้โลหะนี่มีความซึ้งเก่าจัดมากๆเลยครับเป็นพระที่ผ่านการใช้แล้วก็พระเนี่ย พิมพ์นี่ถอดถือว่าถอดมาได้ดีนะครับพระองค์นี้ ถอดได้ชัดมากๆลักษณะการแต่งไม้เสนียดคมๆ ถือว่าดูง่ายอีกองค์นึงนะครับในพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยเลยนะครับ ถึงจะผ่านการใช้มาไงไหมถ้าเราดูตามซอกส่วนลึกก็จะเห็นคราบขี้ตะกันติดอยู่เต็มแล้วก็มีคราบขี้เบ้าติดอยู่ด้วยไหมครับ ถือว่าเป็นพระที่พิจารณาง่ายจริงนะครับเห็นไหมครับขอบข้างเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวผมผมชอบพระองค์นี้ที่สุดนะครับ ถือว่าหล่อได้ล่ำและก็สมบูรณ์มากๆ แล้วก็เป็นพระที่โลหะนี้ความซึ้งเก่าจัดนะครับ ที่สำคัญพระล่ำมากผมชอบความล่ำ <laughs> มาดูที่ใต้ฐานกันนะครับ ใต้ฐานในพระองค์นี้ผ่านไม่ผ่านการแต่งด้วยตะไบเลยครับ เห็นไหมละเอียดจริงๆนะครับ แล้วก็รอยตำหนิจากหุ่นเทียนก็สามารถเห็นคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็มเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระพิจารณาง่ายมากๆนะครับ พระองค์นี้ในส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ถ้าเพื่อนชอบและอยากแบ่งปันพระองค์นี้นะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ ท้ายนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพิมพ์ขี้ตาแขนสี่ชายนะครับ แขนสี่ชายเนี่ยจะออกก่อนอ่าวัดทุ่งน้อยยุคต้นปีนะก็คือออกพศสองห้าสามแปดนะครับ แต่ถ้าบริเวณแขนสี่ชายเนี่ยเป็นสามชายก็จะออกเป็นประมาณพศสองห้าสามเจ็ดนะลักษณะพิมพ์จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้ไอ้ริ้วจีวรเนี่ยจะหายไปเส้นหนึ่งปีสามเจ็ดนะอันนี้เป็นปีสามแปดนะครับ พระเนี่ยถือว่าดูง่ายมากนะครับองค์นี้เห็นไหมครับ เริ่มแรกเพื่อนๆก็ดูลักษณะหุ่นเทียนก่อน พระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยส่วนใหญ่ก็เขาจะ ถอดพิมพ์แล้วก็แต่งด้วยไม้เสนียดค่อนข้างจะเรียบร้อยมากๆนะครับ เห็นไหมครับเส้นริ้วจีวรพลิ้วเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ซึ่งตะซึ่งจะต่างจากพระที่ถอดพิมพ์นะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระต้นแบบนะครับของพระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ดูง่ายไหมครับ เห็นไหมครับ ใต้ฐานเนี่ยครับ จะต่างกับต่างจากอ่า อ่ายุคต้นนิดนึง ลักษณะฐานก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีการแต่งตะไบใช่ไหม ถือว่าแต่งตะไบเยอะในสายตาผมเล่าเนี้ยแต่ก็เป็นพระที่ฐานพระที่ดูง่ายนะครับ องค์นี้ถือว่าดูง่ายเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะมาขยายให้เพื่อนดูนะครับ ขยายเพื่อนพระองค์เนี้ยเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ ลักษณะ ปีสามแปดนะครับ ก็คือแขนสีชายเนี่ยพิมพ์ขี้ตาแสนใหญ่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ลักษณะดูความระเบียบเรียบร้อยของการแต่งพิมพ์ก็ได้ครับ ถือว่าดูง่ายไหม ทีนี้ผมจะขยายให้เพื่อนดูนะครับ ลักษณะโลหะ โลหะองค์นี้ถือว่ามีความเก่าจัดและก็พระที่เดิมเห็นไหม ที่สำคัญบริเวณซอกเห็นไหมครับ ก็ยังเห็นคราบขี้ตะกันคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็ม เนื่องจากเป็นพระหล่อเห็นไหมก็ต้องมีคราบขี้เบ้านะครับ ถ้าไม่มีคราบขี้เบ้าเนี่ยอันตรายนะครับ พระรูปหล่อเนี่ยต้องมีนะครับ มีนิดมีหน่อยก็ต้องมีนะครับ แต่องค์นี้มีเห็นชัดเจนเลย แล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยคราบขี้เบ้าต้องเป็นธรรมชาตินะครับ เกาะติดแข็งเลยนะครับ ล้างออกยากนะครับว่าล้างไงก็ล้างไม่หมดนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายนะครับ ถ้าว่ากรณีที่แบบไม่ล้างทั้งเกลี้ยงทั้งองค์นะ ยังไงก็ต้องมีนะครับคราบขี้เบ้าเนี่ย ต้องพิจารณาด้วยนะ ลักษณะการแต่งกับข้างถือว่าแต่งมาละเอียด ริจีวรเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยค่ะคนพระคนละปีกันนะ เส้นที่สองเส้นที่สามสังเกตนะปลายจะรวบติดกันเห็นไหมครับ การแต่งด้วยไม้เสนียดนะแต่งมาได้กลมๆเลย ใต้ฐานใต้นะครับ ก็ยังเห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มเห็นไหมถือว่าเป็นพระดูง่ายนะครับ องค์นี้คือพิมพ์ขี้ตาแขนสี่ชายนะครับ ถือว่าเป็นพระดูง่ายองค์ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันพระองค์นี้นะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ ในการสะสมพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยเพื่อนๆต้องพิจารณาพิมพ์เป็นหลักนะครับ พิมพ์พระต้องถูกก่อนนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระนะครับ ผมก็จะพยายามหาพระที่ดูง่ายมาให้เพื่อนศึกษากัน แล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากเช่าหรืออยากบูชาครับผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยผมว่าเป็นพระที่น่าเก็บและน่าใช้ติดตัวมากๆนะครับ เนื่องจากประสบการณ์เนี่ยการใช้ติดตัวของหลาย ๆ ท่านที่พูดต่อต่อกันมานะครับ รู้สึกว่าดีมากๆนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้ปืนแตกครับวัดทุ่งน้อยผมก็ใช้บ้างครับ แต่ว่าใช้ใช้น้อยครับ แต่ว่าผมรู้ว่าเป็นพระที่น่าเก็บ เพราะว่าโลหะหรือว่าพิมพ์เนี่ยสร้างออกมาได้สวยงามมากๆ แล้วก็เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่พิจารณาง่ายนะครับ แต่พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยสร้างมาทุกๆปีนะครับ แต่ที่เขาเล่นหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นยุคต้นนะครับ แม้นก็ ตั้งแต่ปีสามเก้าขึ้นไปก็จะมีการเล่นหานะครับ แต่ว่ายุคต้นเนี่ยรู้สึกว่าความนิยมจะนิยมมากกว่า เพราะว่า พิมพ์พระเนี่ยจะสร้างใกล้เคียงกับพระรูปหล่อยุคโบราณนะครับ ก็คือพิมพ์พระจะใกล้เคียงกับพวกพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลาน หรือวัดไทยน้ำจะใกล้เคียงกับหลวงพ่อฟุ้งมากๆเลยครับ ในความเข้าใจผมเนี่ยพระรูปหล่อหลวงเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยน่าจะถอดพิมพ์มาจากหลวงพ่อฟุ้งนะครับ ในความเข้าใจผมนะองค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อฟุ้งนะครับ ครับโอเคนะครับเนี่ยถอดพิมพ์จากภาพพิมพ์นี้มานะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ